พี่น้องอันนี้นะครับคือต้นสาระนะครับมีต้นสาระนะครับ นู่นข้างในมันมีลูกนะครับข้างในมีลูกนะครับนู่น มองไม่เห็นนะครับนะนี่ ต้นสาระ นะครับ เขาว่าปลูกไว้ จะเป็นสิริมงคล อันนี้ พันธุ์ซื้อมาจากวัดพระนอนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อันนี้ จันผานะครับจันผา จันผานะครับอันนี้ต้นจันผานะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นไม้เราแต่ก่อนมีราคาแพงอยู่นะครับถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นี่ จันผานะครับ จันผาต้นสาระ นะครับต้นสาระ นะครับ อันนี้ใบใหญ่ๆนี้ นะครับคนแก่คนเฒ่าเขาเรียกว่าตองถึงตองถึงต้นตองถึง นะครับต้นตองถึงนี่ก็เป็น ว่านชนิดหนึ่งนะครับ ว่านชนิดหนึ่งนะครับนะ สมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เขาก็ใช้ กินกันได้นะครับหัวว่านตองถึง นี่ครับ ตองถึง ใบใหญ่นะครับสวยงามเป็นไม้ประดับด้วย นะครับเป็นของดีเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ต้นจัง นี่ก็ ต้นนี้ก็คือหนุมานนั่งแท่นนะครับ นี่หลายต้นอยู่นะครับหนุมานนั่งแท่น หนุมานนั่งแท่นนะครับแล้วก็มี นะครับก็มีนี่ต้นนี้เป็นสมุนไพรนะครับรักษามะเร็งเขาว่างั้นนะครับเนาะ นี่อังกาบหนู นะครับ ดูสิครับนี่ดอกอัญชันก็มีนะครับดอกอัญชัน เยอะเลยนะครับจันผานะครับตรงนี้ก็มีจันผา ต้นหนุมานนั่งแท่น นะครับอังกาบหนู นะครับ อันนี้ก็ ต้นตองถึง ดูสิครับต้นสาระต้นใหญ่นะครับอยู่หน้าบ้านเลยครับต้นสาระ นะครับสาระ พี่น้อง นะครับ ดูครับตองถึงกำลังเป็นดอกนะครับกำลังเป็นช่อดอก นะครับกำลังเป็นช่อบอกดอก นะครับข้างในมีมะขามเราเป็นขุดล้อมไว้แล้วนะครับ ต้อง <laughs> ขุดล้อมไว้ล้อมเง่าไว้เรียบร้อยแล้วครับต่อไปมันโตขนาดจังหน่อย ก็จะขายแล้ว <laughs> นะครับมีตองถึงนะครับพี่น้อง ต้นสาระ ต้นใหญ่ๆต้นสาระนะครับ ต้นสาระ ต้นจันผานะครับ นี่ต้นจันผาต้นสาระเรา ก็มีหนึ่งต้นหนึ่งนะครับ อยู่ที่นาก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน ข้างใน เรา ล้อมต้นมะขามไว้แล้วนะครับ ต้นมะขามเราก็ล้อมเหง้าล้อมนั่นไว้แล้วนะครับ จะเป็น <laughs> บอนไซมะขามแล้วนี่ นี่ครับ นี่ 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 ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างเราก็ห่อไว้แล้วนะครับ ข้างล่างห่อไว้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะยกไปได้แล้วนะครับ นี่ ดูนะครับ ต้นตองทึง นี่ครับ นี่ก็จันผานะครับ จันผานะครับ จันผาเรานะครับ ดู ต้นใหญ่นั้นมีลูกนะครับ ข้างบนนั่น นั่น มาทางนี้ก็คงจะมองเห็นนี่ ถ้าดูดีๆ นู่นครับ มีลูกแล้วนะครับ มีลูก ลูกหนึ่ง สองลูกครับ สองลูก มีสองลูกนะครับ อยู่ข้างในนู้น ข้างในนู้นมีนะครับ สองลูกนะครับ จันผาแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็นะครับ ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าดูแล้วถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตู้ลายคนทำสวน